เอาเอาคือ
สวัสดีครับพี่น้องบอสมาแล้วค่ะพี่น้องปฐมนิเทศ
ถ้าผู้เฒ่า
เสียนนท์มาแล้ว
น้องแก้มครับแก้มมาแก้มวงสองก่อนอยู่ในโลก ให้ให้ผู้ปกครองพ่อ
เก้า
อันไปทำเล็กหน่อยด้วย
<laughs>
สนามสนามกีฬานะครับ
ฝากไว้ไหม
อีพ่อขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับพี่น้อง
ได้ให้พ่อลองเพลงโชว์เดียวเลยครับ ปึ๊บมาเลย
โอ้บิวตี้เป็นไหนเนาะช่วงนี้
สาวน้อยหนึ่ง
ยังอยู่อยู่เนาะ
ครบกันหรือยังครับเหลือผู้ใดเนี่ยบอ บักตันพีขี่
ยับ ยับขึ้นมายับขึ้นมาข้างหน้าไหมเนี่ยไอแซมพี่ต้นพี่นนท์พี่ชานนท์ศิลปินขอเป็นข้างหน้าหมดเลยครับ
น้องบิวตี้ยังอยู่นะคะพี่น้องได้ป้ายซื้อแล้ว
ศิลปินขึ้นหน้ามา
ยับขึ้นมาเลย ยับขึ้นมาไอแซมยับขึ้นมา
ข่อยกำลังสงสัยอยู่ในตอนนี้ ผู้ไก่ ข่อยกำลังสงสัยอยู่
ว่า
แดดบ้านแพงมันมาทอกันบอก
แมนแต่คือว่าทองเขาก็จะกระเบื้องหนาไปล่ะ
เนี่ยบักตันเราแหล่ก็มูแดดมาเผาครับเผาเนี่ย
โอ้ ว่าท่านได้หนาแตงเนาะ
สวัสดีค่ะ
สุรับเรื่องอย่างพี่ รับเรื่องอย่าง โหแล้วมึงรับเป็นอย่าง ป้าแดงสมย่าง เสียแถวได้เห็นมาเพราะไหนเสียแถวอ่ะ ไม่เลี้ยงเลยนะ โอเคสวัสดีครับเด็กสวัสดี อ่ะเดี๋ยวรอสมาชิกก่อนนะครับ สักห้านาที กินข้าวเที่ยงกันเมื่อสักคนหนึ่งบอ ประธานกินอยู่ สมาชิกวงหนึ่งผู้ใดมาใหม่ยกมือให้เบิ่งเลย วงหนึ่งให้บ้าหน่อยยกมือให้ดูหน่อยครับ
เนาะ
ก็มาหลายเดนเนาะส่วนมากมีแต่วงมีแต่คนเก่า
ฝืนพอกันใช่
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับสู่บ้าน สาวน้อยสู่อาณาจักรสาวน้อย ทั้งสิเพจบันแพงทั้งลำเพื่อนโชว์เด้อพี่น้องเด้อสุคนเด้อ อ่ะเดี๋ยวรอสมาชิกอีกสักห้านาทีนะครับแป๊บหนึ่ง วันนี้ตอนแรกอาจจะมีกิจกรรมเล่นเกมกันเนาะเล่นเกมเล่นเกมเนาะ อ่ะโอเค ทุกคนหลังจากเราประชุมเสร็จแล้วจะเราจะมีเกมสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนิดหน่อย ลึกซึ้งเดี๋ยวจะมีเกมนิดเล่นเกมอ่ะชิงชิงเปรต <laughs> แล้วก็สิบแบงได้ว่าวงหนึ่งวงสองเอาจะจับฉลากกันแล้วก็ทั้งวงหนึ่งวงสองสมาชิกร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ความสามัคคีกันในหมู่คณะเราเปรียบเสมือนพี่น้องกันเปรียบเสมือนอองค์กรเดียวกันอยู่แล้วบ่มีการแบ่งแยกว่ากูอยู่สาวน้อยกูอยู่ลำเพิ่นโชว์บ่บ่ให้ไว้คิดทังสันนะครับให้คิดว่าเป็นลูกพ่อเดียวกันพ่อแม่เดียวกันแยกกันเห็นงานซื่อๆนะครับ
ป้าดพี่เอกมากเลยครับพี่น้องเบาเอกมากเลยเหรอ
ไม่แน่หรอกฤดูกาลนี้ครึ่งหนึ่งวงหนึ่งไปขึ้นวงสองวงสองไปขึ้นวงหนึ่งต่อกันบ่ใช่
รัตน นี่เป็นการคุยกันภายในค่ะพี่น้องไม่มีไลฟ์สดนะคะ
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกทุกบ้านทั้งนั้นแม่แม่น้ำหนึ่งขยับมาอีกขยับมาอีกถ้าสั้นกับพะลมมาตั้งไว้หน้าเจ้าของอยากพะลมมาตั้งไว้หน้าเจ้าของแต่มันไก่ขยับเข้ามาขยับเข้ามานั่งให้มันเต็มถ่ายภาพว่ามันจะได้สวยๆ
อืม ป้าแปม
จ้าพ่อหนุ่มแล้วก็สมัครอยู่วงหนึ่งน่าจะรับแหละแต่ไม่รู้ว่าอยู่วงไหนพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มนันทกรแล้วเป็นอัน
ใครนะ อ๋อไอ้ที่มาจากอันรัตนศิลป์แม่นบ่
เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งให้ครบ
เป็นว่าเอิ้น
อ่า
ก่อนครับ
พ่อหนุ่มว่าพ่อหลานต้องเอิ้นพี่ฮอดดี้ว่าพ่อได้บัดนี้สวัสดีครับ
ไอ้ตะกี้ป้าแปมเอิ้นว่าพ่อเด้
เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับบอส
ข้อยต้องเอิ้นเจ้าว่าพ่อเด้เพราะว่า
เพราะว่าอันพี่หนุ่มเลาเป็นน่ะน้องเจ้าอีกแม่นบ่แต่ป้อมแปมเอิ้นพี่หนุ่มว่าพ่อบัดนี้ป้อมแปมต้องเอิ้นพี่ฮอดดี้ว่าพ่อคือกันแม่นบ่
เอาหลานต้องเอิ้น
อืม
อืมไปเรื่องกับพี่น้อง
อืมกับพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิประประชุมแล้ว
ยับขึ้นมาแม่ นี่แหละข้างหน้าที่ทั้งปามี่โอมรถไทยขวัญขึ้นมาเลยลูกนี่
มีจอน เดี๋ยวจะฝากฝาก
ข้างพี่เอบ้าเอนี่
เดี๋ยวเอาเงินไปให้
ให้มันติ่งให้มันติ่งแล้วข้างหลังก็ยับขึ้นมาเรื่อยๆ ให้มันติ่งศิลปินนั่งข้างหน้า
แม่เอาวันตินเย็นให้เนี่ย เอาหวานหน่อยแต่ว่าหวานหลาย thank you
เบียดรถขึ้นมาเบียดรถขึ้นมา เด็กผู้นึงเด็กผู้นึง ขึ้นไปนั่งลูก ข้างหลังตามค่ะข้างหลังตาม ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
บรรยากาศการปฐมนิเทศค่ะพี่น้อง วงหนึ่งวงสองมื้อนี้ไม่มีการไลฟ์สดเพราะว่าสิคุยกันแบบส่วนตัวค่ะพี่น้อง ภายในครอบครัว ประมาณนี้ค่ะพี่น้องแล้วก็ สิมี การเชื่อมสัมพันธ์ หลายๆ
มันคือรถไม่หมูแท้
กิจกรรมค่ะพี่น้องเดี๋ยว ได้รับชมผ่านคลิป ค่ะพี่น้อง
วงหนึ่งขาดใครไหม วงสองขาดใครไหมเอ่ย
เพิ่นว่าเอาพัดลมให้อุ๋งอิ๋งแหน่
โอเค ศิลปินวงหนึ่งมาครบหรือยัง พี่สุพี่อมแอมอยู่ไหนเอ่ย ไลน์ว่ามาอยู่กำลังมาหรือยังไง ไม่รู้เลย ถามกันซีครับเตง ปามี่ ถามพี่อมแอมกับพี่สุถึงไหนแล้ว
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
ลำเพลินโชว์เราขาดใคร เหลือใครบ้าง
เดี๋ยวจะไปโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้อง
ฮะเอาไม่นุ่ม
ช่วงนี้เป็นช่วงประชุมอยู่ค่ะ
หมดอ่าไม่นุ่มกับผลมาโอเคสอง
ขอบคุณค่ะ